สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปสำรวจประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรือง และน่าทึ่งอย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตั้งอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางมีเจ็ดเอมิเรตส์สำคัญ รวมถึงอาบูดาบีและดูไบ เมืองหลวงของประเทศคืออาบูดาบี และดูไบเป็นศูนย์กลางการค้าและการท่องเที่ยว เศรษฐกิจของ uae เติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะด้านน้ำมัน แต่ไม่เพียงแค่นั้น ดูไบยังเป็นที่รู้จักในเรื่องของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เช่นเบิร์จคาลิฟา และเดอะปาล์มไอแลนด์ ซึ่งเป็นผลงานการก่อสร้างที่น่าทึ่ง ในด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว uae มีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย เช่น มัสยิดเชคซาเยด ที่มีความสวยงามและยิ่งใหญ่ ดูไบมอลล์ที่เป็นศูนย์การค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และสวนสนุก Ferrari World ที่เหมาะสำหรับครอบครัว นอกจากนี้ uae ยังเป็นเจ้าภาพงานอีเวนต์ระดับโลกอย่างดูไบเอ็กซ์โป และอาบูดาบีกลางปรี ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก สุดท้ายนี้ uae มีระบบการปกครองแบบราชาธิปไตยภายใต้ระบบสหพันธ์ โดยมีสภาสูงสุดของเอมิเรตส์เป็นผู้นำ และแต่ละเอมิเรตส์มีผู้ปกครองของตนเอง แต่ทำงานร่วมกันในระดับสหพันธ์ แถมด้วยข้อมูลที่น่าสนใจของเบิร์จคาลิฟา เบิร์จคาลิฟาเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกด้วยความสูงถึง แปดร้อยยี่สิบแปด เมตร หรือ สองพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ฟุต มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม ชั้น การก่อสร้างเริ่มขึ้นในปี สองพันสี่ และแล้วเสร็จในปี สองพันสิบ การออกแบบของเบิร์จคาลิฟาได้รับแรงบันดาลใจจากรูปทรงของดอกไม้ไฮเมโนคอลิสที่พบได้ในตะวันออกกลาง ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังอาเดรียน สมิธ แห่งบริษัท สคิดมอร์ โอนิง แอนด์ เมอริล โครงสร้างประกอบด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กและแกนเหล็กกล้า เพื่อให้มั่นคงต่อแรงลมและแรงแผ่นดินไหว นี่คือภาพรวมของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ หวังว่าเพื่อนๆจะรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์และน่าสนใจ เจอกันกับผมนิกในคลิปต่อไป สวัสดีครับ